ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ของอาจารย์ธรรมนูญและ เอฟ ซี หมวยด้วยนะคะ อ่ะ หมวยมาตามตามให้ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี ของหมวยแล้วก็ของอาจารย์ธรรมนูญบอกว่า การทำคลิปอย่างเงี้ยทำให้คนเข้าใจง่าย คือมาที่องค์พระเลย
ครับ
ให้รู้เลยว่าเอออย่างนี้อย่างนี้คือเราจะไม่คือเราไม่ไม่ไม่คุยเยอะ เราไม่คุยนานแล้วเราไม่พี่ธรรมนูญไม่เน้นน้ำลายนะคะพี่ธรรมนูญเน้นของแท้อ่า ทักทาย เอฟ ซี ค่ะ
สวัสดีครับท่านสมาชิกและ เอฟ ซี ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กมห้าตลาดนัดเครื่องบินนะครับ ตำบลวังตะโกจังหวัดนครปฐม ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอพระ สมเด็จวัดระฆังอีกเวอร์ชั่นหนึ่งซึ่งเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่
เอาดวน
อ่า เนื้อทองนะครับ
อืม
เนื้อปิดทองนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อปิดทองนะครับอธิษฐานจิตด้วยเจ้าคุณสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามนะครับประวัติที่มาที่ไปนั้นชัดเจนและแม่นยำนะเนื้อหาก็เต็มเปี่ยมนะถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานั้นหมดสิทธิ์ไปครอบครองเลยนะครับกายภาพเนื้อหาพระนั้นเก่างดงาม
เออ
มีความเป็นธรรมชาติมากนะครับ องค์ที่หนึ่ง
ค่ะ
ดูด้านหน้านะครับ ดูด้านข้างนะครับ
อืม
ดูด้านหลังครับ สวยงดงามมากนะครับ
อันนี้มีปิดทองใช่ไหมคะพี่
ครับ ทองครับสวยอ้าวต่อไปเป็นองค์ที่สอง
อ๋อ ค่ะ
ใครสนใจก็แคปมาเลยนะครับ ดูด้านหน้านะฮะ อ่าดูด้านข้าง ดูด้านหลัง สวยงามตระการตามากนะครับถ้าใครเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลนะครับ
ชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะ
ชอบองค์ไหนก็แคปมาได้เลยนะครับเพราะเป็นพระสวยมากนะครับ
ราคาไม่แรงนะคะราคาขึ้นคอได้ทุกคนนะคะ
องค์ที่สามครับ เป็นพระถึงยุคสมเด็จท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับ ประวัติที่มานั้นก็ชัดเจนแม่นยำครับความเก่าก็ได้ นะงดงามเป็นธรรมชาตินะครับ สวยมากนะครับ ดูดูดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสวยสวยมากครับด้านข้างนะครับ ด้านหน้าครับ ต่อไปเป็นองค์ที่
สี่
สี่นะครับ องค์ที่สี่ก็สวยไม่แพ้องค์ที่หนึ่งที่สองที่สามนะองค์ที่สี่นี่ก็สวยมากนะครับงดงามมากจริงๆครับถ้าคนเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลนะเพราะว่าเป็นพระที่แท้ทันยุคของสมเด็จเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามนะครับเนื้อหาก็เต็มเปี่ยมนะถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีหมดสิทธิ์ไปครอบครองเลยนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่ที่ที่
ที่ห้าค่ะ
อ๋อต่อไปนี้เป็นองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านี้เป็นก็เป็นพระสวยไม่แพ้กับองค์ที่สี่ครับ
ค่ะ
สวยมากครับสวยจริงๆอะไรมันสวยอย่างนี้ครับความเก่าก็ได้ความเป็นธรรมชาติก็ได้นะประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนอธิษฐานจิตก็อธิษฐานจิตด้วยสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังนะครับ ดูด้านหน้าเสร็จแล้วฮะดูด้านข้างครับ
ค่ะ
ดูด้านหลังครับ ความสวยงดงามมากครับเอาเรามาดูไกายกายภาพของพระกันครับว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ดูครับเนื้อพระมีความนุ่มมากนะครับดูนะครับดูครับแผ่นซ้ายขึ้นเต็มหมดครับแผ่นซ้ายขึ้นปกคลุมเต็มหมดครับเป็นธรรมชาติครับจุดแผ่นซ้ายนะมาจากใต้ผิวชั้นในขององค์พระนะครับ
ที่ปิดทองชัดเจนนะคะ
เนื้อ อ่านี่ฮะแผ่นซ้ายขึ้นเต็มเต็มองค์มาเลยครับดูฮะสวยงดงามมากครับ
อืม
ไปไปอีกครับสวยสวยมากครับนะฮะ แผ่นซ้ายขึ้นเต็มองค์ไปหมดเลยครับแล้วก็เยิ้ม
ค่ะชัดเจนนะคะ
เยิ้มไปหมดฮะนะ เนื้อหนึบนุ่มฉ่ำเยิ้มนะแผ่นแผ่นซ้ายมีระเบิดขึ้นจาก แป้งรองพิมพ์นะแผ่นซ้ายระเบิดขึ้นมาแล้วฮะเนี่ยแผ่นซ้ายระเบิดทั้งหมดเลยนะ สวยงดงามมากครับ
อืมแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับเนี่ย แผ่นซ้ายระเบิด ทำเยอะ ทำไปหมดนะครับ
อืมสวยมากค่ะ
ทำสวยงดงามมากนะครับคล้ายกับขนมเข่งนะ มีความงดงามมากนะครับ ถ้าใครได้ใครครอบครองก็ถือว่ามีบุญบารมี
ให้ดูด้านหลังนะคะ
มากนะครับ ดูด้านหลังครับ ขับกล้องหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าดูครับดูด้านหลังครับแผ่นซ้ายขึ้นเต็มเพียบไปหมดครับปกคลุมไปหมดครับ นะฮะ นี่ฮะเขาเรียกว่าเนี่ยฮะแผ่นซ้ายขึ้นมาชนไปหมดแล้วชนหมดดูความสวยงดงามตานตามากครับแร่ก็เป็นแร่ ทองกับทองทองเก่าทองสมัยสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับสวยงดงาม อะไรสวยอย่างนี้ครับ ซ้ายก็สวยงดงามมากนะครับ จึงเปิดโอกาสให้ทุกท่านแบ่งปันไปครอบครองกันนะครับ
ค่ะ
add add ไลน์มาเลยนะครับ หรือเบอร์โทรก็ได้นะครับใคร
ค่ะเบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์นะคะทุกคลิป บอกบุญนะคะ วันนี้คือสร้าง หลวงพ่อท่านพระครูพิทักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพระพระพระครูพิทักษ์
ค่ะ ค่ะ ท่านสร้างโรงพยาบาลนะคะสำหรับรักษาฟรีฟรีทุกโรคใช่ไหมคะฟรีทุกโรคใช่ไหมพี่นนท์ค่ะ
ฟรีทุกโรค ฟรีทุกโรค
ไปร่วมบริจาคสร้างโรงพยาบาลได้นะคะ
ครับ
ที่จังหวัดสุพรรณนะคะ คืออำเภอดอนเจดีย์นะคะ
นะ ขอเป็นสะพานบุญนะครับ
ค่ะ
ขอเป็นสะพานบุญ บอกผ่านท่านผู้ใจบุญนะฮะที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วม สร้าง มหากุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ทั้งหลายด้วยการสร้างโรงพยาบาลแผนแพทย์ไทยพระพิทักษ์สหโลคารักษาคนเพื่อรักษาธรรมะ รักษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และ ร่วมสร้างมหาอุโบสถเจดีย์พิทักษ์ศาสนวงศ์ซึ่งเป็นมหากุศลแก่ ผู้เจ็บป่วยและเพื่อการสาธารณกุศลที่ยิ่งใหญ่ ในแผ่นดินทั้งโลกจากผมนายธรรมนูญสุขเกษมครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไปรักษามานะครับ
ไปรักษาตามาใช่ไหมพี่
ใช่ครับหายเลยที่อื่นไม่หายแต่ที่นี่หาย
อ๋อ ค่ะ เราต้องไปช่วยกันนะคะ ไปช่วยพระคุณเจ้ากันนะคะ ทุกคนก็ร่วมบุญนะคะ
กราบขอบพระคุณมากนะครับ
ร่วมบุญด้วยกันนะคะ สร้างโรงพยาบาลฟรีรักษาฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือใคร
ฟรีอาหารการกินก็ฟรีครับ
ใครที่มีพอปัจจัยท่านมีจิตเมตตาหรืออยากจะสร้างบุญตรงนี้คือบุญแท้ๆนะคะ โดยเฉพาะดวงตาคนอย่างพี่ธรรมนูญเนี่ยทำไมพี่ธรรมนูญต้องไปรักษาตรงนี้ เพราะไปรักษามาแล้วดีและที่สำคัญพระคุณเจ้าท่านสร้างขึ้น เพื่อทุกคนฟรีหมดชาวไทยทุกคนเลยนะคะ
ฟรีหมด แม้อาหารการกินก็ฟรีหมดที่อยู่
ใครที่เป็นโรคเป็นโรคสารพัด
ที่อยู่ ที่อยู่ที่กินที่อะไรสารพัดทะเลฟรีหมด
อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะตามไปทำข่าวตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหมวยว่างก่อนหมวยจะตามไปทำข่าวให้พระคุณเจ้าท่านด้วยนะคะ คือวันนี้เดี๋ยวหมวยตามไปนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะสวัสดีนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ